น้องคนนี้ใช่ไหมคะลูกค้า
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตลดส่วนสูงหน่อยนะคะ
หดคอไหมพี่หดคอไหม
ไม่ถึง
ครึ่งราคานะคะ เป็นผู้ใหญ่หกเด็กหนึ่งเป็นทั้งหมด 7,000 นะคะ ลูกค้าเรียกรับให้หนูหน่อยนะคะด้านนี้เลยค่ะ
วอดก้า มาทำอะไร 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 วอดก้ามาทำอะไร ฮะ
ของหม้อ
เออ
เอาซุปอะไร
เอาทุกซุปก็มีป่ะ
เอาดำดำหนึ่งใสได้กี่ลูกคะ
ได้สี่ค่ะหม้อแรกลูกค้ารับเป็นดำใสใช่ไหมคะหม้อที่สองเป็นอะไรคะ
เหมือนกัน
เหมือนกันนะคะ ลูกค้าที่ทานของซีฟู้ดนะคะรวมน้ำรวมแปดและที่ทานละ276 บาทรวมครึ่งราคาหนึ่งคนนะคะลูกค้าทานไม่หมดสแกนเคาน์เตอร์ค่ะ จะโค้ดสแกนสาขาค่ะลูกค้าโต๊ะ 63เลี้ยวขวา Today Special ด้านหน้าได้เลยค่ะ
เลยเหรอ
ได้
63
มันเป็นอะไรอ่ะขวัญ
ไปไป
เป็นปกติ
วอดก้าหนาวเสื้อแขนยาวมาเปล่า เป็นสแกนบัตรนะคะ
มาเว้ย
ฮะ กินเป็นไฟรายเปล่า
น้ำแล้วว่าเราเคยแต่ไหม
ทุกคนหิวค่ะ น้ำไม่เดือดเลย อุ้ยเดือดแล้ว สวยเดือดแล้ว ข้าวเนื้อแบบนี้มาหน่อยดิ
เอาไก่สั่งอันไหนเนื้อสไลด์เหรอ
ใช่
ค่ะแบบใหญ่นะ
ใช่
เอาสามนะ
ใช่
อร่อยไหม
ฮะ
นั่งของเรามันโล่งเหรอวะ